กันครับพี่น้อง
กูอายแขวเจ้าของไว้
ไม่เอาด้วย
มาแล้วครับ
กินนะ
อือหือฮะ
เอา
ไม่เอาเรื่อง
กินตามเนี่ย
พี่น้องข้าวหมกไงครับ อือหือ อือหือ กรอบๆครับ อ่ะ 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 อ่าฮะ อือหือ
โอ้ย
โอ้คำโตๆแล้วครับ สุดๆครับ อือหือ
ติ๋ว
คำโตๆแซ่บ
มาละ
ให้ถึงหมาจ๋าก็ถ่ายอยู่แม่ง
อ่าฮะ อื อ
อีจืดมันกินยังจืด มันกินเป็นตาแสบแต่ว่าอีจืด
อุ้ยแล้วทายอีหลี
กูว่าแล้วบอกว่าคันปกขำไหม
อุ้ย
อุ้ยท่าอีจืด พื้นกับพ่อทายสิทายแต่อีจืด สิทายแต่อีจืดผู้เดียว
บอกกูบอกว่าคันปกขำถ่ายปรับ
หนานแล้วใหม่แก
ไม่
สิทายแต่อีจืดผู้เดียว มากินไม่แม่จืด
ครับแม่ยม
ตบหมาเรื่องมันบอกว่าคันปกขำเห็นบอก
โอ้ย กินหนึ่งวะ
ส้ม
เดี๋ยวกูว่า
เออกินมะม่วงโอ้ยไอ้ยายกินมันเนอะจะคำวะมันจะแสบแต่วะ
เอาไปไหน
ข้อหนึ่ง ไปนี้
เคยกินอีก แบบบ่มาเว้ย
ส้มเจ๊น่ะสิ หน้าตา มาเลยค่ะ
ให้เจ้าเรียนสูงสูง เป็นเจ้าพลนายพล
กัด
มาอือทำไม่หลายหลายแล้วถึงมาคนเดิม
บ่มีบักม่วงอ่ะที่จังได๋ไปร้อยเอาเนาะ
เอาพวกขนมแทน
หืม
มื้ออื่นจะชาเด่นขนมอยู่ค่ะ
ขนมบ่ มื้ออื่นเฮาก็บ่ได้ไปโรงเรียนเนี่ย เออ
วันใดไปโรงเรียนสิไปทาย
ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงเอาบ่ล่ะ ตอนเที่ยงเอาบ่
บ๊ายบาย
อ๋อ
บ๊ายบายอะ
มันให้พ่อ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
เบิดแล้ว บ๊ายบาย
ค่ะ